ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการแปลง JPEG เป็น PNG ให้แรกเข้าไปดูไฟล์ภาพของเรา แล้วเข้า นี่เสร็จแล้วกด ซัมซุงอินเทอร์เน็ตครับ ไป หรือเบราว์เซอร์ก็ได้ จะเข้าโค้ดของเรามาค้นหาเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า converto.io นี่ อะไรนี่นะ เสร็จแล้ว เปลี่ยนตรงนี้ไม่ใช่ดิ เลือกไฟล์ต่างๆกด ไฟล์ของเราแล้วก็ไปเลือกไฟล์ อ๋อได้ภาพแล้วเราก็ กดเลือกไฟล์โดยการกดไอ้จุดเนี้ยเสร็จแล้วกด เราสามารถเพิ่มไฟล์ได้อย่างนี้ดีกว่าเราเพิ่มไฟล์ก่อนค่อยแก้ คราวนี้กดเพิ่มไฟล์แล้วก็ทำเหมือนเดิม เสร็จแล้วไอ้สามตัวนี้เราก็จะแปลงกดแปลงเป็น PNG ให้หมด ก็ ถ้าเกิดในคอมจะมี CUR เป็นไฟล์ที่ทำเป็นเมาส์เราครับ เสร็จแล้วไม่สนใจเรากด เพิ่มไม่กดเพิ่มไฟล์แล้วเรากดเพราะว่าแปลงตรงนี้เลยแปลง เสร็จแล้วกดเข้าไปโปรดรอ อันนี้ ตรงนี้เราไม่ต้องกด ไม่ต้องสนใจมันเลย
ช่วย ค่าน้ำตาลค่าปลา
นี่ไงดาวน์โหลด
โดนหวยกินอยู่เนี่ย
ไฟล์ขึ้นมา
เอ้ยฝนไม่ได้บอกไอ้ฝนว่าคุณตาเขาตายไปตั้งนานแล้ว
เสร็จแล้วเรากดดาวน์โหลด นี่ดาวน์โหลดอยู่ นี่ดาวน์โหลดละโอเค อันนี้ แล้วกดแปลงอีกรอบถ้าเกิดไม่ได้ก็กดแปลงไปเรื่อยๆ
ก็ไม่ต้องการให้ใครมาหรอกคุณไม่ฝนเลย คุณตาตายไม่ได้
อันนี้สุดท้ายแล้วก็น่าจะได้แล้วนะ ก็น่าจะได้ครับ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลด รอ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราไปเช็คไฟล์ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพราะ